สวัสดีค่ะ Secret Moon Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำไพ่เกี่ยวกับพลังงาน Twin Flame นะคะ ว่าฝั่งชายกับฝั่งหญิง ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ของ Pantasma Tarot นะคะ นี่แบบ ออกจิตวิญญาณนิดนึง สีขาว เดี๋ยวเราจะแบ่งฝ่ายชายอยู่ด้านซ้ายนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวาอยู่ด้านเป็นฝ่ายหญิง เดี๋ยวเริ่มสับไพ่กันก่อนนะคะ ไพ่ตกลงมาแล้วค่ะ ฝ่ายชาย ได้ Ace of Cups ขอฝั่งละแปดใบนะคะ The High Priestess โอ้โอ้โอ้ใหม่นะคะ Five of Pentacles The Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Temperance นะคะ Seven of Pentacles Nine of Swords แล้วก็ Three of Pentacles ขอจัดไพ่แป๊บนึงนะคะ แล้วก็ ฝ่ายหญิง ด้านขวา พลังงานฝ่ายหญิงค่ะ Feminine Three of Swords Queen of Swords Queen of Cups Ace of Pentacles Five of Swords The Chariot เปิด Eight of Pentacles แล้วก็ Queen of Wands สับไพ่เรียงไพ่ประมาณ สิบห้า นาที <laughs> โอเค เดี๋ยวขอไป แปลไพ่ก่อนนะคะ ในช่วงนี้ของพลังงานฝ่ายชาย Divine Masculine เนี่ย จะอยู่ในช่วงของการตื่นรู้ทางหัวใจค่ะ Heart Awakening อย่างลึกซึ้ง เขาต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวด จากความรู้สึกรัก แล้วก็ค่อยๆประสานพลังหัวใจกับจิตวิญญาณ เพื่อสร้างรากฐานใหม่ของการเป็นชายที่สมดุลค่ะ ไพ่ Ace of Cups ตรงนี้หมายถึงการตื่นของหัวใจค่ะ เขากำลังเริ่มรู้จักกับความรักในระดับจิตวิญญาณ เป็นรักที่ไม่ได้เกิดจากกิเลส แต่เกิดจากความ เปิดรับความเมตตาค่ะ ความอ่อนโยน แล้วก็ความจริงใจจากจิตใจที่ลึกที่สุด เขาเริ่มรู้สึกในแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่า ความรักเป็นยังไง ความรักมันยากเกินที่จะอธิบายค่ะ ไพ่ใบที่สอง ไพ่ The High Priestess เธอเป็นกระจกของจิตวิญญาณฉัน ฝ่ายหญิงคือผู้กระตุ้นให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับความจริงภายในว่า เขารู้สึกว่ามีพลังอะไรบางอย่างที่ลึกล้ำและดึงดูดให้เขาต้องย้อนกลับมารู้จักตัวตนของเขาเองค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางภายใน และตื่นรู้ถึงพลังงานของ Divine Feminine ไพ่ใบที่สาม ไพ่ Five of Pentacles ความรู้สึกขาดแคลนทางใจ แม้หัวใจจะตื่นขึ้น แต่จิตใจก็ยังเต็มไปด้วยความกลัว กลัวถูกทอดทิ้ง กลัวไม่ดีพอ เขาอาจรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับเธอ หรือเสียใจที่ทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไปเมื่ออดีต ไพ่ใบนี้คือแผลลึกในใจฝ่ายชายที่มาจากอดีตหรือกรรมเก่า และเป็นด่านสำคัญที่เขาต้องเผชิญค่ะ ไพ่ใบที่สี่ ไพ่ The Wheel of Fortune จักรกลของโชคชะตากำลังหมุน ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไพ่ใบนี้ตอกย้ำว่าเขาอยู่ในวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงสำคัญในชีวิต ซึ่งเป็นจุดตัดสินใจว่าจะเดินหน้าไปสู่การเติบโต หรือจะถอยหลังกลับไป ช้ำเหมือนเดิม จักรวาลจะส่งเหตุการณ์สั่นสะเทือนมาให้เขาเลือกระหว่างเส้นทางทางจิตวิญญาณ หรือ จะหมุนวนอยู่กับอีโก้ของตัวเองไม่ยอมปล่อย ไพ่ที่ห้า ไพ่ Temperance หลอมรวมกับความขัดแย้งในตัวตน เขากำลังเริ่มเข้าใจว่าการรักษาความรัก คือการเยียวยาส่วนที่แตกสลายในตัวเอง เขากำลังฝึกความสมดุล การให้อภัย ความอดทน และการหลอมรวมหัวใจ ชายหญิงภายในตัวของเขาเอง การผสมระหว่างหยินหยาง ภายในจะนำเขาไปสู่พลังแห่งการรวมกันกับฝ่ายหญิงอย่างแท้จริง ไพ่ Seven of Pentacles รอผลจากเมล็ดพันธุ์ที่หว่านไว้ เขากำลังอยู่ในช่วงรอ ผลแห่งการเปลี่ยนแปลง อาจเป็นผลจากการเยียวยาตนเอง หรือหวังจะได้กลับมาสื่อสารกับฝ่ายหญิงอีกครั้ง แต่จิตใต้สำนึกของเขายังไม่แน่ใจว่า เขาเพียงพอหรือยัง เขาต้องกลับมาแก้อันนี้นะคะ ปมที่คิดว่าตัวเองไม่มีค่าไม่ดีพอ ไพ่ Nine of Swords คืนที่เปลี่ยวเหงาของจิตใจ เขาอาจฝันถึงฝ่ายหญิง วิตกกลางดึก นอนไม่หลับ ไพ่ใบนี้บ่งชี้ชัดเลยว่าเขากำลังทุกข์ใจจากเงาเก่า ความรู้สึกผิด หรือบาดแผลที่ยังไม่ให้อภัยตนเอง ไพ่ใบนี้คือคืนแห่งการตื่นรู้ค่ะ Dark Night of the Soul ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว เพื่อผลักให้เขาเดินทางเข้าค้นหาตัวตนของตนเองค่ะ ไพ่ใบที่แปด ไพ่ Three of Pentacles การกลับมาสร้างสิ่งใหม่ร่วมกัน ไพ่ใบสุดท้ายบ่งบอกว่า เขาคนนี้กำลังอยู่ในจุดที่อยากจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าร่วมกับใครสักคน เขาเริ่มพร้อมที่จะเรียนรู้ การทำงานเป็นทีม ยอมรับความแตกต่าง และสร้างความสัมพันธ์ที่มีรากฐานมั่นคงจากจิตวิญญาณ เป็นพลังของการร่วมมือกับฝ่ายหญิง หรือภารกิจคู่ทางจิตวิญญาณค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้วิเคราะห์ไพ่ของฝ่ายหญิงเลยนะคะ แต่ก็มีไพ่ของฝ่ายหญิงขึ้นมาสะท้อนอยู่ ก็คือไพ่ The High Priestess ค่ะ ไพ่ The High Priestess ผู้มีพลังเงียบลึก ปลุกหัวใจของฝ่ายชายให้ตื่นด้วยความเมตตาโดยไม่ต้องพูด เธอผ่านบทเรียนของการรอ และเชื่อมั่นว่าหัวใจของฝ่ายชายจะกลับมาเชื่อมโยงจากภายในได้อีกครั้งหนึ่ง เธออาจเคยเจ็บจากการที่เขาไม่เข้าใจความรักในระดับจิตวิญญาณ แต่ตอนนี้เธอกลายเป็นแสงนำทางภายในใจให้กับฝ่ายชายแล้วนะคะ ตอนนี้จากไพ่ Ace of Cups ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าฝ่ายชาย ฝ่ายชายกำลังเปิดหัวใจ ฝ่ายหญิงก็คือผู้ปลุกวิญญาณ แม้ต่างฝ่ายต่างอยู่คนละมิติ แต่หัวใจก็ยังสื่อสารกันในความเงียบ และทุกหยดน้ำตาของฝ่ายชาย คือคำตอบของฝ่ายหญิงว่า รักครั้งนี้ไม่สูญเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะ มาค่ะ เรามาวิเคราะห์ไพ่ของฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ Three of Swords หมายถึงการแตกสลายของหัวใจ ฝ่ายหญิงเคยเจ็บปวดจากความรักครั้งนี้อย่างที่สุด อาจรู้สึกเหมือนโดนทรยศ ไม่เข้าใจ หรือเผชิญกับการแยกจากในช่วง separation นะคะ นี่คือไพ่ของหัวใจที่แตกอย่างละเอียด แต่ไม่ใช่เพื่อทำลาย มันมาเพื่อปลุกให้ฝ่ายหญิงตื่นอย่างแท้จริงค่ะ จุดเริ่มต้นของการเป็น Divine Feminine มักมาจากการแตกสลายของอีโก้และความรักแบบเงื่อนไขค่ะ ไพ่ใบที่สอง ไพ่ Queen of Swords ผู้หญิงที่กลั่นกรองทุกความรู้สึกผ่านปัญญา หลังจากความเจ็บปวด เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เลือกไม่ใช้ความไม่ใช้ความรู้สึกอีกต่อไปแล้วค่ะ เธอเริ่มตั้งขอบเขต ใช้เหตุผล และไม่ยอมให้ความรู้สึกพาเธอไปโดยไม่รู้เท่าทันอีกแล้ว เธอรู้ว่าความเมตตาใช้กับทุกคนได้ แต่ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้ามาทำร้ายจิตใจเธออีก ไพ่ Queen of Cups หัวใจที่ยังคงรักและพร้อมให้อภัยเสมอ แม้จะใช้ดาบกลั่นกรองความรู้สึกก็จริง แต่หัวใจเธอก็ยังเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และการให้อภัย เธอเรียนรู้ว่าการรักแบบไม่ยึดติดคือรักแท้ที่ไม่ต้องการครอบครอง ความอ่อนโยนของเธอไม่ใช่แค่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญในความรู้สึกอย่างลึกซึ้งค่ะ ไพ่ Ace of Pentacles การเริ่มต้นใหม่ในโลกแห่งความมั่นคง เธอลงมือสร้างชีวิตใหม่ ไม่ใช่แค่ในมิติใจ แต่ในมิติโลกจริงด้วยค่ะ อาจเริ่มต้นธุรกิจงานใหม่ หรือวางรากฐานชีวิตให้มั่นคงโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร พลังงานของแม่ธรณี Earth Mother เริ่มก่อตัวในตัวเธอ เธอเริ่มเป็นรากฐานของตนเองค่ะ ไพ่ Five of Swords บทเรียนจากการปะทะอีโก้ของตนเอง เธอ เธออาจเคยพยายามเอาชนะ เข้าใจ หรือเปลี่ยนแปลงฝ่ายชายจนเกิดการปะทะของอีโก้ ไพ่ใบนี้คือบทเรียนว่าไม่มีใครชนะจริงในการต่อสู้ทางใจค่ะ ตอนนี้ฝ่ายหญิงเริ่มเรียนรู้แล้วว่าการถอยออกมาอย่างมีศักดิ์ศรีคือชัยชนะที่แท้จริงค่ะ ไพ่ใบที่หก ไพ่ The Chariot ขับเคลื่อนตัวเองด้วยพลังภายใน เธอไม่รออีกต่อไป เธอขับเคลื่อนชีวิตของเธอเอง เธอควบคุมทั้งม้ามืดและม้าขาวในใจ ความหวังและความกลัว และเดินหน้าต่ออย่างมั่นคง เป็นช่วงที่ Divine Feminine ข้ามพ้น Shadow และเริ่มส่องนำทางแก่ผู้อื่นได้แล้วนะคะ ไพ่ Eight of Pentacles เธอคือผู้ขัดเกลาตนเองในทุกๆวัน ไพ่ Eight of Pentacles เป็นไพ่แห่งความมุมานะพยายามค่ะ เธอกำลังฝึกฝนสร้างตัวเองทีละนิด ไม่ใช่เพราะต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่เพราะเธอรู้ว่าเธอมีคุณค่าตั้งแต่เกิด เธออาจเรียนรู้จากงานศิลปะ งานบำบัด หรือภารกิจทางจิตวิญญาณที่ช่วยผู้อื่น พลังของภารกิจวิญญาณ Soul Mission เริ่มผลิบานแล้วค่ะ ไพ่ใบสุดท้าย Queen of Wands เธอกลายเป็นพลังแม่มด ผู้สว่างและทรงพลัง สุดท้ายของเธอคือพลังหญิงศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง เธอไม่เพียงเยียวยาได้ แต่เธอเป็นแสงที่สามารถปลุกหัวใจคนรอบข้างได้ด้วย เธอมีเสน่ห์ มีพลังสร้างแรงบันดาลใจ และไม่ต้องย่อตัวให้ใครเพื่อถูกรัก เธอกลายเป็นหญิงที่มีอิสระจากคำนิยามของความรัก เพราะเธอรักตัวของเธอเอง สรุปพลังงานฝ่ายหญิงทั้งหมด เธอเคยเจ็บปวดจนหัวใจแตกละเอียด แต่เธอหลอมเศษแก้วเหล่านั้นเป็นดาบแห่งสติและมงกุฎแห่งไฟ เธอคือราชินีผู้เยียวยา บ่มเพาะ และนำพาวิญญาณของเธอกลับบ้าน โดยไม่ต้องรอใครค่ะ ทั้งสองฝั่ง ทั้งคู่กำลังอยู่บนเส้นทางของการรวมพลังภายในตัวเอง ก่อนที่จะกลับมาเจอกันในรูปแบบที่สูงกว่าเดิมนะคะ แล้ว Higher Self ต้องการแนะนำพลังงานของคู่ Twin Flame อย่างไรบ้างนะคะ ฝ่ายชายขอสองใบนะคะ Reliable ค่ะ ความวางใจเชื่อใจ ใบที่สองค่ะ Kindness ค่ะ ความใจดี แล้วพลังงานฝ่ายหญิงนะคะ Higher Self ต้องการแนะนำพลังงาน Feminine ว่ายังไง เพื่อที่จะเป็น Divine Feminine ได้สมบูรณ์ Reawakening Reawaken ไปไปที่สอง Sensibility อุ๊ย ฝ่ายหญิงนี่ก็คือแบบไพ่สีเขียวหมดเลยอะ เหมือนฮาจักระเลยอะ เหมือนพลังฝ่ายหญิงต้องแบบเยียวยาใจตัวเองเนาะ ฮาจักระเป็นพลังงานสีเขียวนะคะ เป็นของหัวใจนะ ส่วนพลังงานฝ่ายชายเนี่ย ความมั่นคงอะ ความมั่นคง เพราะว่า มัสคิลินนี่คือต้องทำทางโลกเนาะ เหมือนสีเหลือง สีน้ำตาล แล้วก็ตรงนี้ก็คือหัวเนาะ สมอง เป็นคราวจักระเนาะ ต้องนั่งสมาธิอ่ะ ในความรู้สึกของแม่หมอว่าฝ่ายชายต้องนั่งสมาธิอ่ะ สมองดีคิดดี แล้วก็รากฐานก็คือจะมั่นคง ส่วนผู้หญิงนี่ก็คือจิตใจค่ะ จิตใจต้องมั่นคงงั้นเดี๋ยวแม่หมอวิเคราะห์ไพ่สักครู่เนาะ เดี๋ยวมาแปลให้ฟังนะคะ จักรวาลกำลังจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับคู่ twin flame ทั้งสองบ้างคะ เริ่มจากฝ่ายชายก่อนเลย ได้ไพ่ Reliable นะคะ การกลับมาของความมั่นคง ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่ฝ่ายชายเริ่มเข้าใจ และยอมรับความสำคัญของการเป็นคนที่พึ่งพาได้ ทั้งในตนเองและในความสัมพันธ์ เขากำลังเยียวยาเรื่องความไม่มั่นคงภายในใจ ตัวตนที่เคยหลงทางเริ่มกลับมามีเสถียรภาพมากขึ้น เขามีความพยายามที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตทั้งทางจิตใจแล้วก็การงาน เริ่มรู้ว่าเขาสามารถเป็นแหล่งพลังงานที่ไว้ใจได้ ไม่เพียงแต่กับผู้อื่นแต่กับตนเองด้วย การเยียวยาจากไพ่ Reliable ที่บอกคือ เขากำลังเรียนรู้ที่จะสร้างความน่าเชื่อถือในตนเอง เขากำลังเติบโตขึ้นจากการที่เคยรู้สึกไม่คู่ควร หรือไม่สามารถเป็นคนที่พึ่งพาได้ ส่วนไพ่ Kindness ตรงนี้ของฝ่ายชายนะคะ การเปิดหัวใจด้วยความเมตตา ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่าฝ่ายชายเริ่มเรียนรู้ที่จะเปิดหัวใจและแสดงออกถึงความเมตตาอย่างแท้จริง เขากำลังยอมรับว่าความอ่อนโยนในตัวเอง และก็ไม่รู้สึกอายหรือหวั่นเกรงที่จะมอบความรักและการสนับสนุนให้แก่ผู้อื่น นอกจากนี้ยังหมายถึงการที่เขากำลังเยียวยาจากความเจ็บปวดในอดีต โดยใช้ความเมตตาภายในเยียวยาตนเอง และมอบความหวังให้กับทุกคนที่ต้องการค่ะ การเยียวยาจากไพ่ Kindness เนี่ย ก็คือการเปิดตัวตนให้กับความเมตตา ผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การฟังอย่างตั้งใจ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น การยอมรับความรู้สึกที่เป็นมิตร และรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข สรุปพลังงานการเยียวยาของฝ่ายชายนะคะ จากไพ่ Reliable แล้วก็ Kindness เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการก้าวข้ามผ่านพลังงานที่รู้สึกไม่มั่นคงหรือไม่เพียงพอ และเริ่มเข้าหาการเยียวยาแบบแสดงออกถึงความเมตตาและมั่นคงค่ะ เขากำลังเดินบนเส้นทางการเป็นผู้ที่พึ่งพาได้ทั้งในตนเองและในความสัมพันธ์ ด้วยการเลือกที่จะเมตตากับตนเองและผู้อื่น การเปิดใจให้กับความรักและการให้พลังงานดีๆ เป็นก้าวสำคัญในการเยียวยาจิตวิญญาณของเขาในขณะนี้ ส่วนไพ่ของฝ่ายหญิง ได้ไพ่ Reawaken การฟื้นคืนของจิตวิญญาณ ไพ่ใบนี้หมายถึงช่วงเวลาที่ฝ่ายหญิงกำลังฟื้นคืนตัวตนที่แท้จริงค่ะ หลังจากที่ฝ่ายหญิงเคยปิดหัวใจไปเพราะความเจ็บปวด จากความผิดหวังหรือการแยก separation จากฝ่ายชาย หรือการเผชิญเงาในตนเอง ตอนนี้บางสิ่งในตัวเธอกำลังตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เธอกำลังเรียกพลังงานเดิมกลับมา เธออาจเริ่มมีแรงบันดาลใจใหม่ ความฝันเก่ากลับมา หรือเริ่มรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นค่ะ ไพ่ Reawaken คือการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง การเปิดรับการเดินทางจิตวิญญาณรอบใหม่ การเริ่มเชื่อว่าความรักในระดับจิตวิญญาณยังคงมีความหมายอยู่ ส่วนไพ่ Sensitivity ความรู้สึกที่ลึกและก็บริสุทธิ์ ไพ่ใบนี้บอกว่าฝ่ายหญิงกำลังอยู่ในภาวะเปิดรับพลังงานรอบตัวได้แรงกว่าปกติ ฝ่ายหญิงเซนส์ดีขึ้นนะคะ <laughs> เธออาจรู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหว หรือมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินคำอธิบาย ทั้งกับผู้คนสถานการณ์ หรือแม้แต่ฝ่ายชายที่แม้จะห่างกัน ในภายนอกแต่จิตวิญญาณยังคงเชื่อมต่อ แปลว่าช่วงนี้ฝ่ายหญิงจะรับพลังงานของฝ่ายชายได้ดีขึ้นนะ ฝ่ายชายต้องทำพลังงานดีๆนะ ผู้หญิงจะได้ไม่ปวดหัวเนาะ นี่คือพรและคำท้าทาย เธอรู้สึกว่าทุกอย่างแรงขึ้น เธอกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกโดยไม่ต้องผลักไสมัน Sensitivity คือการรู้สึกถึงพลังละเอียด เช่นความรู้สึกของผู้อื่น พลังงานของจักรวาล หรือแผลในใจตนเอง การต้องการพื้นที่สงบพักใจพักจิตเพื่อไม่ให้โอเวอร์โหลดจนเกินไป การเตือนให้เธอดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยน สรุปพลังงานเยียวยาของฝ่ายฝ่ายหญิงที่จักรวาลและพี่ไพ่ต้องการจะบอกก็คือ ฝ่ายหญิงกำลังอยู่ในช่วงของการเกิดใหม่ในความอ่อนโยน เธอฟื้นคืนจากความเจ็บปวด ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างขึ้น และเริ่มยอมรับความรู้สึกของตนเองอย่างไม่ตัดสิน เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอลึกซึ้งขึ้น สว่างขึ้น และจริงแท้ขึ้น พลังงานของทั้งคู่กำลังค่อยๆขยับเข้าใกล้กัน ฝ่ายชายกำลังเรียนรู้ถึงการให้อย่างจริงใจ ส่วนฝ่ายหญิงก็กำลังเปิดหัวใจอีกครั้ง เพื่อรับรักอย่างไม่ตัดสิน Secret Moon Tarot ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ ในการที่จะมารวมตัวกันได้สำเร็จ แต่ย้ำไว้อีกนิดนึงนะคะ ปล่อยให้ twin flame เป็นภารกิจ อย่ายึดติดว่าเราต้องมาคู่กัน เราทำพลังงานของเราให้ดีที่สุด เยียวยาปมภายในของตัวเอง หากิจกรรมทำ อย่าเฝ้ารอ แต่ว่าฝ่ายชายจะต้องกลับมา reunion กับเราเท่านั้น ชายคนนั้นเป็นสิ่งที่จักรวาลมากำหนดให้เราทำภารกิจนะคะ ถ้าเราไม่ได้เขาที่ทำให้เราหลงรัก เราก็คงจะไม่ตื่นรู้และมาทำภารกิจรักตัวเองได้ขนาดนี้ อย่าลืม ให้ Twin Flame เป็นแค่ภารกิจนะคะ ทุกคนกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองนะ และ Secret Moon Tarot ก็หวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นความเจ็บปวด การรักตัวเอง การค้นหาตัวตนที่แท้จริง และหาทางกลับบ้านที่เรียกว่าใจของตัวเองเจอนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ